ครับโดยทางด้านของกลุ่มประชาชนผู้รักสันติภาพและความเป็นธรรมนะครับได้เริ่มจัดกิจกรรมให้กำลังใจตำรวจในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ต้องทำงานอย่างหนักช่วงการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ครับ นี่เป็นกิจกรรมที่ภาคประชาชนผู้รักสันติภาพและความเป็นธรรมตั้งใจจัดให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เริ่มจากสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางเป็นแห่งแรก โดยมีพันตำรวจเอกบรรลือศักดิ์แสงสว่างผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางเป็นตัวแทนเจ้าหน้าที่ตำรวจรับดอกไม้ที่ประชาชนย่านดินแดงห้วยขวางและใกล้เคียงรวมใจกันนำมามอบให้เมื่อช่วงเย็นวันที่ 14 มีนาคม โดยนางดารุณีกฤษบุญญาลัยแกนนำคนเสื้อแดงซึ่งมาร่วมงานด้วยได้กล่าวสนับสนุนและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยรักษากฎหมายบ้านเมืองช่วงการชุมนุมอย่างเข้มแข็ง นางสาวพิชชานันท์สุพรหมอินทร์ผู้จัดการโรงแรมแห่งหนึ่งในย่านดังกล่าวกล่าวว่าตั้งใจมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะเห็นถึงความเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะการเป็นฝ่ายถูกกระทำและหมิ่นหยามจากม็อบประชาธิปัตย์ตลอดมา ซึ่งนางสาวพิชชานันท์มองว่าไม่เป็นธรรมครับ
จริงๆแล้วที่มาวันนี้ก็จริงๆตั้งใจมาให้กำลังใจตำรวจโดยตรงเลย อีกอย่างพักอยู่แถวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จาก สถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยนะคะ มีความรู้สึกว่า เราสงสารตำรวจ มีความรู้สึกมันไม่เป็นธรรมอ่ะ มันเห็นชัดเกินไปว่ามันไม่ยุติธรรม มันน่าจะปิดบังบ้างอันนี้แต่มีความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม มันเลยทำให้เราออกมาณจุดเนี้ย คือตรงนี้แหละค่ะที่เป็นสิ่งที่ทำให้ต้องออกมาให้กำลังใจ นี้คือเราเห็นข่าวอะนะคะ เราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่ว่าข่าวที่ออกมาอย่างกรณีที่มีระเบิดอะค่ะ คนเราอะมีใครอยากจะไปเตะระเบิดมั่งอะใช่ไหมคะ ถูกไหม <laughs> ก็มันไม่ใช่อะ ก็อยากให้สู้ๆนะคะ แล้วก็ ประชาชนทุกคนอยู่เคียงข้างคุณเคียงข้างประชาธิปไตยเคียงข้างความถูกต้อง
นางกมลวรรณหาสาลีผู้ประสานงานกิจกรรมยืนยันว่าจะเวียนจัดกิจกรรมในลักษณะนี้ในทุกสถานีตำรวจพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ
ประชาชนเขตดินแดงตลาดห้วยขวางรวมตัวกันรวมใจกันให้เป็นหนึ่งเดียวก็มาดูแลมาให้กำลังใจตำรวจที่สน.ห้วยขวางเขตดินแดงเป็นสน.แรกค่ะ แล้วเราก็จะคิดทำกันไปอีกเรื่อยๆเพราะว่านี่คือในนามภาคประชาชนประชาชนกับตำรวจร้องเพลงร่วมกันร้องเพลงชาติร่วมกันให้ดอกไม้มอบความรักมอบกำลังใจให้ตำรวจแต่ละสน.แต่วันนี้สน.ห้วยขวางเขตดินแดงเป็นสน.แรกที่เราทำเริ่มกิจกรรมนี้หลังจากที่พวกเราเนี่ยดูแลตำรวจต่างจังหวัดไปเลี้ยงอาหาร ไปเลี้ยงน้ำเลี้ยงขนม ไปดูแลเขาเพราะเขามาจากต่างจังหวัดเขาลำบาก
ก่อนหน้านี้ภาคประชาชนผู้รักสันติภาพและความเป็นธรรมได้จัดกิจกรรมให้กำลังใจตำรวจจากต่างจังหวัดที่มาดูแลความสงบเรียบร้อยระหว่างที่ม็อบประชาธิปัตย์เคลื่อนไหวตลอดมาครับ